เจอสภาวะแต่เหมือนคนปีนต้นไม้แล้วหาทางลงไม่เจอ สวัสดีครับกัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็กลับมาจากเชียงรายได้ 2-3 วันนะครับ ยังไม่มีเวลาไปหาแม่ชีนะครับ ก็จั่วหัวไว้ว่า เจอสภาวะพลิกนะพลิกจิตนะผมเรียกพลิกจิตแล้วกันนะฮะหรือว่าบรรลุธรรมแต่หาทางลงไม่เจอนะฮะผมอุปมาอย่างนี้นะฮะเหมือนการปีนต้นไม้นะฮะรู้ว่าปีนขึ้นยังไง แต่ตอนลงกลับไม่รู้ว่าจะลงแบบไหนนะครับ ก็คือไปจากประสบการณ์ของตัวเล่าจากประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันนะครับ ก็เคยเจอสภาวะแล้วก็เกิดความอยากได้ อยากรักษานะฮะจากประสบการณ์ของตัวเองนะฮะโดยที่เราไม่การปฏิบัติเราไม่มีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะนะฮะถ้ามีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะ ท่านก็จะบอกให้อย่าไปเก็บหรืออย่าไปให้ค่านั่นแหละฮะแต่เอาประสบการณ์ของตัวเองมาพูดให้ฟังนะฮะก็หลังจากที่ได้ไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ แล้วก็แม่ชีหลายๆรูปนะฮะท่านก็มีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะนะฮะแล้วเราก็ได้ประโยชน์อะไรจากการที่ได้ไปสนทนาธรรมกับแม่ชีนะครับหรือว่าพระนะฮะที่ท่านมีความรู้มีองค์ธรรมทั้งเรื่องปริยัตินะฮะแล้วก็การปฏิบัตินะฮะจนถึงปฏิเวธนะฮะหรือการหลุดพ้นนะฮะผมจะพูดเรื่องเซนบ่อยนะฮะเกี่ยวกับการหลุดพ้นนะหลายคนหลุดพ้นแล้วหาทางลงไม่เจอนะฮะยังไม่ยอมที่จะลงกลับมาเป็นคนธรรมดานะฮะวันนี้ก็เลยจะเอาเรื่องของท่านเว่ยหลางนะฮะมาพูดให้ฟังสักนิดนึงนะฮะผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วล่ะเกี่ยวกับต้นตำรับเซนท่านเว่ยหลางฮวงโปพวกนี้นะฮะก็เริ่มมาตั้งแต่ท่านอะไรล่ะฮะท่านพระมหากัสสปะนะฮะท่านเว่ยหลางนะฮะจริงๆท่านบรรลุเว่ยหลางเนี่ยท่านบรรลุธรรมตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วนะฮะท่านฟังพระสูตรแค่พระสูตรเดียวนะฮะที่มีคนมาท่องนะแล้วท่านก็เกิดความปิติแล้วก็บรรลุธรรม ท่านก็เลยถามว่าท่านไปได้ คัมภีร์หรือไปได้บทสวดนี่มาจากไหนนะฮะ ท่านผู้นั้นก็เลยบอกว่าได้จากวัดที่ท่านสังฆปรินายกองค์ที่ 5 อยู่นะฮะ เขาก็เลยแนะนำให้ท่านเว่ยหลางไปนะฮะ ก็มีคนใจดีนะฮะ ก็ได้นำเงิน 10 ตำลึงให้กับท่านเว่ยหลางได้ดูแลแม่นะฮะ ก็หลังจากที่จัดการเสร็จท่านเว่ยหลางก็ไปที่วัดที่สังฆปรินายกองค์ที่ 5 อยู่นะครับ ก็ไปท่านก็ได้ไปถึงนะ ท่านก็ได้เดินเดินไปนะฮะ ก็เป็นเวลาก็หลายเดือนนะฮะ ก็จะถึงนะฮะ ท่านก็ไปเจอท่านสังฆปรินายกองค์ที่ 5 นะฮะ ก็ได้สนทนาธรรมนะฮะ ก็เข้าใจแล้วว่าท่านเว่ยหลางเนี่ยมีสภาวะธรรมหรือมีภูมิธรรมที่สูงมาแล้วนะฮะ แต่ว่าก็กลัวด้วยความที่ไม่อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาจะอิจฉา ก็เลยให้ท่านเว่ยหลางเนี่ยไปอยู่ในห้องครัวนะฮะ ทำงานอยู่ในห้องครัวก็หลายปีนะฮะ จนวันหนึ่งนะฮะ ท่านสังฆปรินายกเนี่ยอยากจะสละตำแหน่งสังฆปรินายกองค์ที่ 5 แล้วนะฮะ ก็เลยให้บรรดาลูกศิษย์เนี่ยประกาศว่า ถ้าใครที่สามารถที่จะท่องโสฬสได้ แล้วก็ท่านเนี่ยจะยกตำแหน่งสังฆปรินายกให้นะฮะ ด้วยความที่นะฮะ ในวัดนั้นก็ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะแข่งกับท่านชินเชาได้นะฮะ ก็มีแต่คนส่ายหัวไม่อยากจะเขียนโสฬส เพราะว่าไม่อยากถึงยังไงตัวเองก็คิดว่าตัวเองไม่มีวาสนาที่จะได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ ก็เลยยอมนะ ยอมให้ท่านชินเชาซะดีกว่านะฮะ แล้วก็มาเป็นลูกน้องท่านชินเชานะฮะ ชินเชาก็ด้วยความที่รู้อยู่แล้วแหละว่าไม่มีใครที่อยากจะแข่งกับท่านแน่ๆ ท่านก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ถ้าท่านไม่เขียน พระสังฆปรินายกองค์ที่ 5 ก็จะไม่รู้ว่าท่านสภาวธรรมท่านไปถึงไหนนะฮะ ท่านก็เลยต้องถือตะเกียงแอบไปเขียนโสฬสไว้ที่ฝาผนังนะครับ ก็ด้วยความที่ท่านเขียนโสฬสแล้วนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะฮะ ผมอาจจะเล่าข้ามขั้นตอนไปนิดนึง ก็ตอนแรกเนี่ยท่านชินเชาเนี่ยได้เขียนโสฬสแล้วแหละ เพื่อที่จะเอาไปให้ท่าน องค์สังฆปรินายกนะฮะแต่ว่าท่านก็ไม่สามารถที่จะกล้าเข้าไปนะฮะ ท่านก็เลยตัดสินใจไปเขียนโสรถไว้ที่ ฝาผนังนะซึ่งตอนแรกฝาผนังเนี่ยจะเขียนเป็น รูปภาพนะฮะของการ เดินทางของพระพุทธเจ้าอะไรพวกนี้นะฮะ ทีนี้ท่านชินเชาเนี่ยก็ลอบไปเขียนตอนดึกนะก็ถือตะเกียงไป ลอบไปเขียนตอนดึกนะฮะตอนเช้ามาก็ มีคนได้มาเห็นนะฮะมาเห็นก็ได้ ไป เอาไปกราบ ไปบอกท่าน สังฆปรินายกองค์ที่5ท่านสังฆปรินายกองค์ที่5ก็รู้ด้วยทันทีว่า โสรถนี้ใครเป็นคนเขียนนะหรือว่ากรนี้ใครเป็นคนเขียน ก็เรียกท่าน ชินเชาเข้ามาหานะฮะ เข้ามาหา ท่าน สังฆปรินายกก็ได้ถามท่านชินเชาว่า ท่านใช่ไหมเป็นคนที่เขียน โสรถนะฮะ ท่านชินเชาก็บอกว่า ใช่ ใช่ขอรับ กับผมไม่ได้มีความ เห่อเหิมที่จะ แย่งตำแหน่งของ สังฆปรินายกนะ เพียงแต่ได้อยากคำชี้แนะจาก สังฆปรินายกนะ ท่านสังฆปรินายกก็เลยบอกกับท่านชินเชาว่า น่าเสียดาย ท่านอยู่ประตูวัดแท้ๆแต่ท่านยังไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงประตูวัดได้ เนี่ย ท่านชินเชาก็ น้อมรับด้วยความเคารพนะฮะแล้วท่าน สังฆปรินายกก็บอกกับท่านชินเชาว่า ไปท่านกลับไปเขียนโสรถมาใหม่ ถ้าโสรถท่านเขียนได้ดี เราจะยกตำแหน่งสังฆปรินายกให้นะฮะ ท่านชินเชาก็ลา ท่านสังฆปรินายกกลับไปนะแต่ว่าท่านก็ไปนอนคิด นอนคิดจนเหงื่อแตกก็ยังเขียนไม่ได้นะก็ยังเขียนไม่ได้ จนมีวันหนึ่งนะฮะ มีเด็กนะท่องโสรถ เข้ามาในครัวที่ท่านเว่ยหลางได้ ทำครัวอยู่นะฮะ ท่านเว่ยหลางก็สนใจว่า ใครเป็นคนเขียนโสรถ ข้าก็อยากไปดู ช่วยพาข้าไปดูหน่อยได้ไหมนะฮะ ท่านเว่ยหลางก็ให้เด็กที่ท่องโสรถมาพาไปดูนะ พอไปดูปั๊บท่านเว่ยหลางก็เข้าใจได้ทันทีว่า โสรถนี้ของท่านชินเชายังไม่เข้าถึง แก่นแท้ ของ ศาสนานะฮะ ท่านชินเชาก็เลยบอกกับ ผู้รู้แถวนั้นว่า ข้าก็มีโสฬส ข้าก็อยากเขียนโสฬสเหมือนกัน ท่านช่วยเขียนให้ข้าหน่อยได้ไหม คนที่อยู่ตรงนั้นก็หัวเราะท่านชินเชานะว่า ท่านเป็นคนบ้านป่าบ้านนอกคอกนาแท้ๆ ท่านจะมาเขียนโสฬสอะไรนะฮะ ท่านชินเชาก็เลยบอกกับผู้นั้นว่า ถ้าท่านเป็นคนปฏิบัติแล้วหาทางหลุดพ้น ท่านอย่าได้ดูถูกคนที่ด้อยค่า ด้อยปัญญานะฮะ เพราะทุกคนก็สามารถที่จะเข้าถึงธรรมได้นะ คนผู้นั้นก็เกิดความรู้สึกละอายก็เลยขอโทษท่านเว่ยหลางแล้วก็บอกมา เดี๋ยวเราจะเขียนให้ ถ้าท่านเขียนจบแล้ว ท่านช่วยรับเราเป็นศิษย์ด้วยนะ ท่านเว่ยหลางก็เลยบอกให้เขียน ไม่มีทั้งต้นโพ และไม่มีทั้งกระจกเงา ฝุ่น แล้วฝุ่นจะติดเกาะติดกับอะไรนะฮะ อันนี้ซึ่งต่อกับของท่านชินเชา ท่านชินเชาเขียนว่า กายของข้าคือต้นโพ ใจของข้าคือกระจกเงา ข้าจะหมั่นเช็ดถูกระจกนะ อันนี้คือของท่านชินเชานะฮะ ของท่านเว่ยหลางเนี่ย ไม่มีทั้งต้นโพ ไม่มีทั้งกระจกเงา ก็หมายความว่าไม่มีทั้งตัวเรา แล้วก็ไม่มีทั้งใจ นั่นแหละ แล้วฝุ่นจะไปเกาะกับอะไร นั่นนะฮะ นี่แหละครับ พอทุกคนเห็นโสฬสของท่านเว่ยหลาง ทุกคนก็ทำความเคารพแล้วก็อึ้งในสิ่งที่โสฬสที่ท่านเว่ยหลางได้ให้คนได้เขียนให้นะครับ จนมีคนไปบอกท่านสังฆปรินายกองค์ที่ 5 มาดูนะฮะ ท่านสังฆปรินายกองค์ที่ 5 ก็รู้ด้วยทันทีว่าท่านเว่ยหลางเนี่ยบรรลุธรรมแล้วนะฮะ แต่ท่านก็กลัวว่าคนจะมาลอบทำร้ายท่านเว่ยหลาง ท่านก็เลยเอาเท้าของท่านเนี่ยลบโสฬสของท่านเว่ยหลาง แล้วก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจนะฮะ ให้ทุกคนเอาโสฬสของท่านชินเชาเนี่ยไปท่องนะ เพื่อที่จะได้ตัวเองจะได้บรรลุธรรมนะครับ แล้วก็แยกย้ายกลับไปนะ จนวันหนึ่ง องค์สังฆปรินายกก็ได้มาหาท่านเว่ยหลางที่ห้องครัวนะฮะ ท่านก็เลยถามท่านเว่ยหลางว่า ข้าวของท่านเนี่ยได้ที่หรือยังเนี่ย ท่านเว่ยหลางก็ได้ตอบกับหลวงพ่อไปว่า กับท่านองค์สังฆปรินายกไปว่า ข้าวของข้าได้ที่นานแล้วครับท่าน ก็เหลือแต่ว่าจะขัดให้เรียบร้อยนะ องค์สังฆปรินายกก็ได้เคาะสามครั้ง ท่านเว่ยหลางก็เข้าใจได้ทันทีว่า ในยามสาม องค์สังฆปรินายกให้ท่านเว่ยหลางเนี่ยไปหาที่กุฏินะฮะ เมื่อถึงตียามสาม ท่านเว่ยหลางก็ได้ไปหาองค์สังฆปรินายก องค์สังฆปรินายกก็ได้เอาจีวรเนี่ยกั้นไม่ให้คนเห็นนะครับ อันนี้คือหัวใจเลยนะครับ ที่ผมจะพูดตอนนี้ก็คือ หลังจากที่ผมพูดมาตอนต้นแล้วว่าท่านเว่ยหลางเนี่ยบรรลุธรรมมาตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วนะฮะ ทีนี้ท่านเว่ยหลางก็ได้บอกหัวใจของการว่าท้ายที่สุดแล้ว อันนี้ฟังดีๆนะ ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ต้องกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรม หรือหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ หรือเป็นตถตา หรือความเป็นเช่นนั้นเองนะฮะ นี่แหละฮะ ทำไมหลายคนขึ้นไปแล้วถึงยังลงไม่ได้ ยังกลับมาเป็นคนธรรมดาไม่ได้ เพราะท้ายที่สุด ขึ้นไปสุดแล้ว เราก็ต้องลงกลับมาเป็นคนธรรมดา เหมือนอย่างการเห็นสภาวะธรรม เห็นสภาวะธรรมแล้วเราไปยึดกับสภาวะธรรม ตรงนี้แหละฮะ หลายคนติดกับสภาวะธรรมตรงนี้ แล้วก็ยังรักษาสภาวะธรรม โดยที่ไม่ยอมกลับมาเป็นคนธรรมดา เหมือนมีกับพราหมณ์คนหนึ่งบอกว่า บอกพระพุทธองค์ว่า ท่านไม่ใช่คนธรรมดา พระพุทธองค์ก็บอกว่า ท่านเป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว แค่นั้นเองครับ การบรรลุธรรมมันเพียงแค่สภาวะจิตเดียววับ ท้ายที่สุด เราก็ต้องกลับมาเป็นคนธรรมดา กลับมาอยู่ในมรรค เข้าใจไหมฮะ กลับมาอยู่มรรคมีองค์แปด นั่นแหละ จะว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ภาษาธรรมที่เขาระบุไว้นั่นเนี่ย ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูก ท่านไปหาดูแล้วกัน โภคิยธรรม 37 ประการอะไรนั่นน่ะ ท่านไปหาดูแล้วกัน ท้ายที่สุดก็รวมมาอยู่ที่กายกับใจเท่านั้นนะฮะ ธรรมะมีแค่นี้เองนะฮะ เมื่อสูงสุดก็ต้องกลับมาเป็น มาคืนสู่สามัญ คลิปนี้อาจจะไม่เหมาะกับผู้ปฏิบัติใหม่ๆนะครับ แต่เมื่อเขาถึงแล้วเนี่ยท่านจะเข้าใจว่า ไม่ต้องมีอะไรที่รักษา ตราบใดที่เรายังรักษาหรือเรายังที่ปฏิบัติก็แสดงว่าเรายังไม่ถึงก็ยังต้องปฏิบัติต่อไป เมื่อเข้าถึงแล้วก็คือถึงกันก็กลับมาอยู่กับความเป็นธรรมชาตินะฮะนี่แหละฮะจึงไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งปฏิบัติหรือเพิ่งที่จะกำลังจะปฏิบัตินะฮะแต่ฟังไว้ก็เป็นประโยชน์นะฮะว่าท่านจะได้ไม่เมื่อเจอสภาวะธรรมแล้วท่านจะได้กลับมาเป็นคนธรรมดา นี่แหละฮะคือธรรมะธรรมะท้ายที่สุดสูงสุดก็คืนสู่สามัญนะฮะหลายคนที่ยังลงไม่ได้นะฮะหรือขึ้นไปแล้วแต่ยังลงไม่ได้ เยอะมากนะฮะมาติดที่ชุมทางตรงนี้เยอะมากเหมือนที่พระพุทธเจ้าเคยบอกนะฮะนะครับ นี่แหละฮะคือสิ่งที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็คืออยากให้เข้าใจนะให้เข้าใจว่าเมื่อเราเจอสภาวะธรรมแล้ว เมื่อเราเกิดเห็นอะไรบางอย่างแล้ว เราก็ต้องกลับมาเป็นคนธรรมดานะฮะเคยทำอะไรก็ทำอย่างนั้น รวยก็ยังรวยได้เหมือนเดิมนะแต่จะรวยด้วยปัญญานะรวยด้วยปัญญาญาณนะฮะคลิปนี้ก็คงแค่นี้นะขอให้ทุกท่านที่ตั้งใจปฏิบัติก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะทั้งทางโลกและทางธรรมก็ไปคู่กันนะจริงๆก็เป็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละ แต่ก็ต้องมาขยายให้ฟังว่าอะไรคือโลกอะไรคือธรรมเราจะได้เข้าใจ เพราะท้ายที่สุด ไม่ว่าทำอะไรก็เป็นเนื้อเดียวกันหมดนะก็คือเป็นตถตาความเป็นเช่นนั้นเองนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ดูจนจบนะฮะขอให้มีความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จไม่เกิน 7 วัน 7 เดือน 7 ปี สาธุในธรรม สวัสดีครับ